English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power โดมน้ำแข็งของชาวเอสกิโม หรือว่าบ้านน้ำแข็งของชาวเอสกิโม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า igloo igloo และนอกจากสิ่งที่น่าสนใจให้ชมแล้วที่นี่ยังมีกิจกรรมสนุกสนานให้เราทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะคำว่ากิจกรรม activity activity แล้วถ้าเราอยากจะบอกกับคนสนิทนะคะ หรือว่าเพื่อนๆว่า ที่นี่มีกิจกรรมสนุกสนานมากมายเลยให้เราได้ทำคุณผู้ชมพูดเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยค่ะ There's lots of fun activities here. There's lots of fun activities here. ที่นี่มีกิจกรรมสนุกสนานมากมาย ว่าแล้วนีน่าขอไปลองทำกิจกรรมสนุกๆกับเขาก่อนนะคะ ไปละค่ะ ขอขอบคุณ Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power แล้วก็ขอขอบคุณ Coco Bram รวมทั้ง Gateway เอกมัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ